สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมจูน แอ็ดวานซ์อาร์ม นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับอีกหนึ่งโฉมนะคะผมเป็นแบรนด์ของ Henry นะคะผมชื่อรุ่นว่า Bigboy นะครับ ตัว Henry ตัวนี้นะคะผมเป็นคานเหวี่ยงนะคะผมเป็นขนาดกระสุนจุดสามห้าเจ็ด MAGNUM ตัวนี้เองนะคะผมเป็น ปืนแบบไรเฟิลคานเหวี่ยงนะคะผมมีความยาวลำกล้องอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้ว ลำกล้องเองก็ออกแบบดีไซน์มาเป็นลำกล้องเหลี่ยมนะครับเป็นทรงเหลี่ยมแปดเหลี่ยม ตัวลำกล้องนะครับวัสดุของเขาเป็นเหล็กกล้านะครับเคลือบผิวสีดำเงา ศูนย์หน้าเป็นศูนย์ลูกปัดสีทองนะคะผมส่วนศูนย์หลังเป็นศูนย์สามเหลี่ยมแบบเขากวางนะครับ ตัวกระโจมนะคะผมเป็นกระโจมไม้ซึ่งหุ้มด้วยทองเหลืองนะคะผม ตัวเฟรมนะคะผมเป็นเฟรมทองเหลืองซึ่งให้ความสวยหรูดูแพงเลยนะครับ ตัว พันท้ายเองนะครับดีไซน์ออกมาเป็นพันท้ายไม้ซึ่งหุ้มด้วยทองเหลืองตรงหลังพันท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นคานเหวี่ยง สามห้าเจ็ด MAGNUM นะครับแต่สามารถใช้กระสุนจุดสามแปด Special ก็ได้นะครับ มีน้ำหนักไกลนะครับตัวนี้อยู่ที่ สี่จุดแปด ปอนด์นะครับผม ตัว Henry สามารถบรรจุกระสุน ได้ถึง สิบ นัดนะครับผมมีทั้งกระสุนจุดสามห้าเจ็ด MAGNUM แล้วก็ สี่สี่ MAGNUM นะคะผมสำหรับ Henry มีอยู่ในภาคส่วนของประชาชนนะคะผมตัวนี้ ตัว Henry เองนะคะผมออกแบบมาให้ความสวยหรูดูแพงนะคะผม น้ำหนักของตัวปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะผมสามารถทำให้คุมปืนเนี่ยง่ายนะครับเป็นปืนคลาสสิกไรเฟิลอีกหนึ่งแบรนด์นะคะผมตัว Henry ซึ่ง จริงๆแล้วอยู่ในกลุ่มของคาวบอยนะคะผมแต่หลายๆท่านก็ กำลังตามเพื่อสะสมนะคะผมเป็นแนวกีฬาป้องกันตัวก็ได้นะครับ ตัว Henry น้ำหนักตัวปืนค่อนข้างเยอะแต่ทำให้คุมปืนได้ง่ายด้วยกระสุนที่มันใหญ่นะครับไม่ว่าจุดสามห้าเจ็ด MAGNUM หรือ สี่สี่ MAGNUM นะคะผม ตัวนี้เองก็เป็นที่ต้องการของ นักสะสมนะคะผมสำหรับแบรนด์ Henry ก็นำเข้าจากอเมริกานะครับ
Out by the river where the fireflies dance, she looked at me like I Was her last chance. Moonlight on her skin, bare feet in the grass. Time slowed down, we let the moment pass. She don't need nothing fancy, no champagne glass, just a pickup truck and a love that lasts. 'Cause country girls make love like the rain in July. Soft when it starts, then it pours from the sky. They hold you close with a whisper and fire. Every kiss burns with old desire. They don't just touch, they feel it deep.